เฌอเบ็ทพาเนี่ย
โอ้ยลานกิจกรรมที่เซ็นทรัลเวสเกตมีงาน Sylvanian ลดราคาเยอะแยะเลยอะ เดี๋ยวพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทลงไปข้างล่างดีกว่า ดูดิอุ้ยน่ารักมากเลยเดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นไงเจอละเข้ามาอยู่ในงานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอ้า <laughs> สวัสดีครับออมเล็ต เอ้าเฌอเบ็ทก็อยู่ด้วยแม่อุ๊ก็อยู่ด้วย แล้วซื้อกันยังเนี่ยฮะซื้อกันยัง แม่อุ๊ไปเอาถุงอะไรมาแม่อุ๊ซื้อแล้วเหรอ
ค่ะ ซื้อมาแล้วไอ้ซื้อของยังไม่ซื้ออันนี้ไปเล่นเกมมา
อ๋อลงทะเบียนโอ้แม่อูนี่เอาของฟรีอย่างเดียวเลยไม่ซื้อเพราะว่ารอพ่อเอ็มใช่ไหม
ใช่แล้ว
รอพ่อเอ็มมาเลี้ยงเนี่ยโอ้โห
ใช่
แล้วปีนี้เราจะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญดีเนาะช่วงปลายปีแบบนี้
เราไปดูกันไหม
ไปดูไหม
ไป
แล้วมันมีกิจกรรมอะไรไหมว่าซื้อครบเท่าไหร่ได้อะไร
ก็มีกิจกรรมร่วมนะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเรามีรางวัลใหญ่ด้วยนะตอนนี้รางวัลใหญ่ยังไม่ออก
อ๋อซื้อครบเท่าไหร่นะ2,000ใช่ไหม
2,000แล้วก็ได้จับฉลาก
ได้ไป โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปซื้อสัก2,000ดีกว่า
ไป
ไปดูว่าเขาลดราคาตรงไหนบ้างนะครับออมเล็ตอยากได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เอาแล้วไหนสินค้าอยู่ตรงไหนอะที่ลดราคาไหนโอ้โห Sylvanian ลดราคามากมายเลยนะครับ โหมีหลายอย่างเลยอะเลือกไม่ถูกเลยอะ แม่อุ๊ เขาลดราคาเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกเลยกลับบ้านดีกว่าไม่อยากเสียตังค์ กลับบ้านแล้วนะ
เอาเลยไหมเอาไหม กลับบ้านดีกว่า
เฌอเบ็ทอยากได้อะไรเล็งยังบ้านต้นไม้เหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ไปดูกันดีกว่าไป
เห็นบอกว่าเขาไปดูอะไรกันมาไม่รู้นะ โอ้เขาก็ลดราคาแบบปกติมันจะมีตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วตอนนี้ช่วง มีกิจกรรมมีงานเนี่ยเขาก็จะลดราคาเยอะเป็นพิเศษเลยนะดูดิลดสูงสุดนะ25-30% นะโหดูดิ
25%พ่อเอ็ม
ลดเยอะมากนะครับ นี่เซตนี้ก็เป็นเซตที่แนะนำนะเลดลูปนะครับ
พ่อเอ็มค่ะดูตัวนี้ไป
เซต ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ไง
สล็อตหรือเปล่าใช่ไหม นี่เซตนี้เป็นเซตเริ่มต้นนะครับเซตนี้แนะนำที่ออมเล็ตมีเกือบครบแล้วนะนี่เซตเนี้ย เนี่ยเซตนี้ก็สำหรับมือใหม่เลยนะที่สะสมนะเขาแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะ ออมเล็ตอยากได้เซตไหนคะ โอ้ยเซตนี้ก็บ้านสวยมากเลยนะดูดิมีระเบียงอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ
มานี่
ผมอยากได้อะไรคะ ห้ามเกิน 3,000 นะ เราไปหมุนรางวัลรอบเดียวพออันไหนที่เขามองอันนี้เหรอ
อยากได้นี้พ่อเอ็ม
วันนี้จะหมดแล้วอันนี้มันเป็นยังไงมีตัวอย่างให้ดูไหมเนี่ย
ก็นี่มาดูนี้พ่อเอ็ม
ไหนตัวอย่างไปดูหน่อยดิไปดูตัวอย่างหน่อยดิ อ๋อนี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้ยบ้านต้นไม้ในฝันเลยนะเนี่ย
โลตัส
โอ้สวยจังเลยอันนี้บ้านต้นไม้เนี่ย โอ้เอาเลยอยากได้ไหมลูก เท่าไหร่ไปดูราคาสิ ทำใจไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็เป็นของสะสมที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขารักนะครับพ่อเอ็มก็จะซื้อให้นะครับ อันนี้เท่าไหร่นะ 2,000 2,400นะครับแล้วก็ลดราคาไปอีก 25% ก็ลดไปเยอะนะราคาน่าจะไม่ถึง 2,000 นะครับ
1,900 นิดๆพ่อเอ็ม
โอ้ใส่ได้ไหมเนี่ย พอดีเลย เฌอเบ็ทยึดแล้วเฌอเบ็ทจองแล้ว <laughs> ดูเฌอเบ็ทจะทำยังไงกับตะกร้านี้นะครับอ้าวติดแล้ว ติดแล้ว อ้าวติดแล้ว <laughs> แม่โอ้มันยังไม่ครบ 2,000 เลยอ่ะออมเล็ตยังไม่ครบ 2,000 เลยอ่ะลูก
เอาคอบิดไหม
เออเอาอะไรอีกครับครบ 2,000 เดียว เนี่ยคอบิดออมเล็ตก็แบบเยอะมากเลยนะครับเป็นเม็ดลูกปัดน้ำนะครับที่ต่อกันเป็นรูปเนี่ยคือออมเล็ตเขาชอบเล่นมากนะครับฆ่าเวลาได้เยอะมากนะครับยามที่แบบว่าเขาไม่มีอะไรทำนะครับเนี่ยเป็นงานอดิเรกของเขาเลยนะแล้วเขาก็สะสมไว้มากมายตกแต่งบ้านนะครับผมโอ้ยโซนนี้มีมาริโอเป็นเกมด้วยอ่ะ
มาถือให้เร็วมาถือให้
อ๋อเหรอมีเยอะไหมขอดูหน่อยระวังโดนน้องลูกระวังโดนน้องโทษนะครับ โอ้ยมีเกมเป็นเกมหลายอย่างเลยเนี่ย มาริโอนี่ลิขสิทธิ์แท้เลยนะ โอ้โหมี pinball ด้วย ออมเล็ตอยากได้แบบไหนออมเล็ตเอาแบบพอดีพอดีไม่แพงมากเพราะไม่มีตังค์ละเอาให้ครบ 2,000 เร็วรวมกับบ้านตุ๊กตาให้ครบ 2,000 ไป เร็วไปเลือกเลยเร็วเอาไหนออมเล็ตออมเล็ตเอาไหนคะ เฮ้ยนี่มันเป็นเกมหอคอยเหรอเล่นได้กี่คนออมเล็ต
เล่นได้ประมาณ2 ถึง 4 คน
กี่ขวบขึ้นไป
4 คน
เฮ้ยนี่ใช่ไหมเอาเลยเอาเลยเอาเลยออมเล็ตถือเลย
เป็ดเล่นได้พอดีอ่ะ
เชอร์เบตก็เล่นได้ด้วยอะ
4 คนครบเลยอ่ะ
ออมเล็ตไม่ต้องใส่ตะกร้าหรอกมั้ง ไปเดี๋ยวเราไปหาจ่ายเงินกันดีกว่านะครับผมก็ถือว่าเป็นงานช่วงปลายปีที่ใหญ่เหมือนกันนะครับจัดขึ้นที่เซ็นทรัลเวสเกตนะอ่ะเราจะไปจ่ายเงินแล้วให้ออมเล็ตไปต่อแถวนะโอ้โหน้องเฌอเบ็ทตัวนิดเดียวถือกล่องเบอเริ่มเลยดูพี่ออมเล็ตดิ
พ่อเอ็ม
โอ้
เชอร์เบ็ทให้ออมเล็ตถือเนี่ย
หรอเอาไปจ่ายเงินไปลูกไปจ่ายเงินเร็ว โอ้ดูดิตัวนิดเดียวแบกกล่องมาเริ่มเลยเนี่ยโอ้ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เขารอต่อแถวเพื่อจ่ายเงินนะครับลดเยอะมากนะจริงๆหมดเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาทนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหลือกี่บาทนะครับโอ้ กล่องใหญ่ไปไหมเนี่ยบ้านต้นไม้ของเฌอเบ็ทเนี่ย
A few moments later.
เราจ่ายเงินนะครับก็มี คนดีใจจนเป็นบ้านะครับอยู่บนเวทีคนเดียวนะครับนี่เขาดีใจจนเขาเป็นบ้าไปแล้วนะครับดูเขาดีใจเขาได้ของขวัญเขาดีใจจนเขาเป็นบ้าไปแล้ว <laughs> จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับใครเป็นคนจ่ายครับ
แม่อูค่ะ
<laughs> ไปแล้วเราไปไหนต่อ
เราไปตามล่าของขวัญกันเลย
ไป ดู
รางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเรานะ
ใช่เราต้องไปพิชิตรางวัลใหญ่ให้ได้ไปเอาเลยเขาเดินไปนู่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหมุนวงล้อล่ารางวัลกันนะถ้าเราได้รางวัลแจ็คพอตใหญ่เราก็จะแจ่มๆเลยนะครับผมนี่นะครับนี่คือรางวัลใหญ่นะครับนี่
ถ้าเราได้อันนี้อีกอะ
ถ้าเรา
เอานี้ไปคืนได้ไหม
ได้บ้านต้นไม้อีกเราก็จะเอาไปขายต่อครับ
นี่อยากได้อันนี้
แต่ถ้าได้อันล่างนี่สวยเลยนะ นี่รางวัลใหญ่จะเป็นสีทองนะแม่โอ
นี่เขาให้เลือกได้พ่อเอ็ม
เราต้องให้ได้สีเงินอ่ะเข้าใจไหมแม่โอหรือไม่ก็สีทองนะถ้า
ได้
สีทองมีแล้ว
เป็นสีอื่นนี่เราจะแบบ เราจะไม่รู้เราจะได้อะไรแล้วดูของรางวัลเล็กๆนะที่มีเยอะนะเดี๋ยว เราจะต้องไม่เสียใจนะรู้ไหม มันเป็นแค่กิจกรรมเฉยๆนะลูก ถ้าได้สีขาวอ่ะ
ร้องไห้ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราลองว่าเฌอเบ็ทให้ใครหมุนให้ออมเล็ตหมุน ให้ออมเล็ตหมุนโชคไม่เอา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน เอานะครับเวลาที่รอคอยก็มาถึงนะครับ เจ้ากงล้อนำโชคนะ ดูดิส่วนใหญ่ออกแต่สีขาวอุ้ยมีสีทองออกด้วยเหรอ
อันนี้สีเหลือง
เอาสีเหลืองแปลว่ารางวัลใหญ่ยังอยู่นะ ออมเล็ตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอายังเฌอเบ็ทหันหน้ามา อ่ะ ทุกคน สวดมนต์สวดมนต์ก่อน สวดมนต์ก่อน เอานะ อ๋ออุ้ยโอ้ เฮ้ยความผิดอันนี้อะไรปฏิทินเหรอครับหรืออะไร อันนี้คืออะไรครับ
มันจะเป็นแฟ้ม
อ๋อไปสะสม เฮ้ ลาก่อนลาก่อน
เอาไปซื้ออีกได้ไหม
ไปซื้ออีก2,000นี่ไปหมุนใหม่เอาให้หมดเลย ไปซื้ออีก2,000ไป ล้อเล่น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  <laughs> นั่นเอาจริงนะครับ จะไปซื้ออีก2,000นั้นน่ะ
ได้อะไรคะ
ได้ตัวตั้งแฟ้ม
นี่แหละดีแล้วลูก
เนี่ยน่ารักคอบิดที่บ้านก็เยอะแยะ ออมเล็ตต้องเรียนรู้จากความผิดหวังบ้างนะลุงนะเข้าใจไหมอ่ะเนี่ยเก็บเลยไม่เห็นค่าเลยเนี่ยจับฉลากกันแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปรอดูบรรยากาศในงานนะครับมีคนแอบเซ็งนิดนึงออมเล็ตมาฟังก่อนออมเล็ตรู้ไหมว่าของรางวัลใหญ่มันน้อยมากเลยนะรู้ไหมเราไม่ใช่คนดวงดีเราก็ไม่ได้มันเป็นแค่การร่วมกิจกรรมสนุกสนุกเข้าใจไหมคะ
อยากรู้ว่า
ถ้าพ่อเอ็มถ้าทุกคนดวงดีหมดอะลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใครก็ถูกได้มันไม่ใช่ว่าได้กันง่ายๆครั้งที่แล้วไม่ได้ปีแล้วไม่ได้ปีหน้าเดี๋ยวก็มาหมุนใหม่ก็ได้มันเป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะ
หมดไป 2 ปีแล้วนะ ปีหน้าได้ของไม่ดีอ่ะ
อ้าวรู้ได้ไงของเขาดีจะตายของเขาดีจะตาย
ปีหน้าได้นี้ปีนั้นได้นี้
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงไปเข้าไปไม่น่ารักเลยแบบนี้โอเคนะครับก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะครับก็ สนุกสนานกันไปนะอุ้ยไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเอ้ยคนบ้านั่นน่ะเห็นคนบ้าหรือเปล่านั่นเฮ้ยโอเคนะครับออมเล็ต ออมเล็ตคะอ่ะได้กลับบ้านเยอะแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ตบ๊ายบายก่อนค่ะ
เอามันไปบอกเขา
ออมเล็ตบ๊ายบายก่อนลูก